ปู่ฝันก็ได้เรียกเขาไปหาเพิ่น หลวงปู่ฝัน จะพูดจะหลวงปู่พุธ อายุพรรษา5 พรรษา 6 พรรษา อยู่เมืองอุบลว่า ตามประวัติเป็น บ้านประกาศพระพุทธเจ้านั่งพิจารณาอาการ32แต่ละขอแต่เทสาปีละไปแต่ละขอละขอละขอ อาการ32ที่พักกัน ยังโคเมกายโยที่พักกันสวดอยู่ ก็กำหนดพิจารณาไป ทุกอาการ พอ ไปถึงปอดทัน พอไปพิจารณาไปกำหนดเบื้องปอด ทุกอย่างกำหนดไปคือกันนะ พอไปกำหนดปอดไปเห็นแผลที่ในปอดบัด แผลที่ในปอดทำเหรียญสตางค์หาแต่ก่อน เหรียญหาสตางค์ <coughs> ที่ง่าย ไปพิจารณาอาการต่อไปจิตมันบ่ไปบัด มันสนไปตั้งแต่สนใจตั้งแต่แผลนั่น ดึงไปใส่ก็บ่ไป สนใจใส่แผลมันก็เลยกำหนดเบิ่งแผลบัดกำหนดเพ่งเบิ่งแผลบัด เพ่งไปเพ่งมากำหนดไปมันบ่ไปจังได สุดท้ายก็ปรากฏว่าจะเอาเจ้าของ ตาย เป็นซากศพนอน อยู่ ว่าแต่นอนอยู่พอนอนปรากฏว่า ร่างกายของเพิ่น ลอยขึ้นไปข้างบน ห่างจากศพตัวเองประมาณจักเมตรหนึ่งอยู่ว่าซั่น เพ่งเบิ่งอยู่หั่นล่ะ กำหนดเบิ่ง ซากศพ กับ พอเพ่งเบิ่งซากศพเพ่งไปเพ่งไปเบิ่งไปแล้วกับ ร่างกายมันไข้ขึ้นไข้ขึ้นอืดขึ้นอืดขึ้นเขียวขึ้น แล้วนี่ก็ร่างกายมันก็แตกเมื่อกายแตกน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกไหลออกไหลออกหมด เหลือแต่กระดูกกระดูกมัน เพ่งมันกระดูก สุดท้ายกระดูกกับผุพังไป จะผุพังเป็นแหลกเป็นจุลเลี้ยวจนพอกระดูกหาย ร่างกายที่ลอยที่ทั้งหมดก็หายน้ำกันเงียบ พูน จิตเอาสู่ความสงบตั้งแต่พุ่นตั้งแต่อัน ตีสามมาถึง ตีสาม 3 โมงเช้าจิตเชียงถอนมาถึงนั่นเห็นบ่ หลังจากหันมา แต่ละมื้อน้ำเหลืองน้ำหนองมันจะสิออกมาเรื่อย ออกมา พ่อน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดซุ่มมันเสียออกมาเว้ยจากบางนั้นมาหายจนทุกวันนี้เว้ยนั่นเด้อ เดี๋ยวพวกคนอยู่ป่าอยู่ดงคือกันไปภาวนาเป็นไข้ป่ามาเรียบ่มียา มันพักนั่งสมาธิภาวนาต่อสู้องค์ มันพิจารณาภาวนาพิจารณา มันไม่ใช่มีแต่ เอาสมถะอย่างเดียวมีแต่กำหนดให้จิตสงบลง หยุดนิ่งอยู่อย่างเดียว มันบ่คนบ่ควรบ่ควรวิพิจารณาร่างกาย อยู่ในร่างกายมันก็บ่มีอย่างไรขนาดสำหรับมันร่วมกันได้ก็มีหลวงปู่ว่ามัน มีก้อนดินก้อนเดียวนั่น เหลืออยู่ ที่เป็นวัตถุ นอกนั้นมันบ่มีตนมีตัวจักอย่างเด้ไฟก็บ่มีตนมีตัวลมก็บ่มีตนมีตัวจิตใจเจ้าของก็บ่ตนก็บ่มีตนมีตัว บาดนี้ก็ อยู่ในก้อนดินก้อนเดียวเนี่ยปุ่มเดียวก้อนเดียวนี่ มันก็พร้อมกันทั้งสี่ธาตุทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟทั้งลมบวกกันอยู่หั่นนั่น เมื่อดินก้อนหนึ่งหายไปแล้วมันยังไม่สิเหลืออยู่มันก็บ่มีหยังเหลือบัดนี้มันก็สิเหลือที่ดวงจิตดวงใจส่วนตัว เพราะฉะนั้นจะกำหนดให้มันกำหนดพักกันกำหนดเบิ่งแน่ มันปฏิบัติมานานมันจิตที่ว่าเขาไปหูเขาไปหูไปเห็นเอาตัวเองคำที่ว่าเห็นมันบ่ได้เป็นรูปเป็นร่างเด้อ พวกน้ำธรรมปัญญาตัวปัญญา หู คือเฮาอัน ไปจับไฟนะ แต่ไฟหูจะมันฮ้อน ตัวฮ้อนมันก็บ่มีตนมีตัวเด้อเนี่ยความฮ้อนนั่น อันนี้คือการหูภายในเอาจิตตัวผู้รู้นี่เข้าไปเห็นตัวผู้รู้นำกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ดึงพระเจ้าว่า จิตเห็นจิต เอาตัวผู้รู้เห็นตัวผู้รู้ อย่างแจ่มแจ้งเพิ่นว่ามันเป็นหนทางเข้าไปดับทุกข์ ไม่ดับไปเลยก็ดับจนทุกข์มันหายไปหมดทุกสิ่งมันบ่มีหยังมันก็สิเหลือแต่ความว่าง คำที่ว่าความว่างบ่มีทั้งสุขบ่มีทั้งทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่มีหยังเบิดนี่ เย็นร้อนร้อนแข็งนี่มีบ่มีจักอย่างในความรู้สึกของจิตนั่น กำหนดคำเบิ่งที่ล่ะ เวลานั่งสมาธิภาวนา หลับตากับไปกำหนด ตัวรู้มันอยู่บนไหนกำหนดคำไปหั่นล่ะ พอกำหนดเข้าไป ความเห็นของความรู้สึกของจิตนี่ก็ความเห็นของจิต หูว่ามันว่าง หูว่ามันแล้วก็กำหนดจิตเอาไว้ตรงที่มันว่างนั่นมัน คำที่ว่าว่างมันบ่มีอย่างจะอย่างเดียวมันดับเบิดเนี่ย นั่นแหละเพราะฉะนั้นจะ ว่ากันปฏิบัติ ทำจิตใจให้มันเข้าสู่ความว่างมันไง คำที่ว่าว่างก็เทียบกับของภายนอกก็เหมือนกับเรามองขึ้นท้องฟ้าอากาศ มันบ่มีอย่างมันว่างเบิด นั่น ในความรู้สึกของจิตเด้ส่วนร่างกายเขาบ่รู้จักหยังดอกมีแต่จิตใจนั่นแหละ อยู่ แล้วรวมแล้วพากันหลงมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมันหลงเจ้าของนี่มันบ่เห็นตนเพราะว่าตนของตนคือดวงจิตดวงใจดวงจิตดวงใจอันนี้มันเป็นนามธรรม มันบ่มีตัวมีตัว ส่วนที่เป็นตัวเป็นตัวนี่เป็นก้อนธาตุต่างหากก้อนดินก้อนน้ำก้อนไฟก้อนลมดินน้ำไฟลมมันก็มาบวกกันก็มี ที่มองเห็นด้วยตากับมีแต่ก้อนดินนี่แหละอยู่ในดินก็มีทั้งดินทั้งน้ำทั้งไฟมันบวกกันอยู่นี่เสร็จอยู่นี่นั่นมันบ่หลายอย่างเข้าไปไหนได้ แต่มันบ่ฮู้ อาการของจิต ตัวกิเลสสัญญาอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นพวกนี้พวกยินดียินร้ายดีใจ ดีใจเสียใจความโกรธความเกลียดตัวโกรธมันก็บ่มีตัวมีเกลียดก็บ่มีตัวมีตัวฮักก็บ่มีตัวมีตัวซังก็บ่มีตัวมันบ่มีหยังจักอย่างเลย หลวงปู่ว่าพากันหลงลมหลงแรงซื่อๆนี่ นั่น แล้วก็เกิดขึ้นมาบัดว่าได้ร่างกายมาก็มารับผิดชอบร่างกายบัด เลี้ยงดูปูเสียร่างกาย บ่เวลาร่างกายมันสิแตกโอ้เสียเสียมือเศร้านี่เลย เอาโทรมาหาเนี่ยนี่ อันนี้ดีอ่ะ มาบอกหลวงปู่ว่าให้หลวงปู่แผ่เมตตาแผ่เมตตานี่บ่อยาก บ่อยากตายสิ มันบ่สิขวางมันอยู่ได้ มัน จะอยู่ไปนี่ปั๊มเดือนนี้จนเข้าห้องมาสิอยู่ก็ยังบ่ทันอยากตายอยู่นะนี่ล่ะมันยึดก้อนกะมันยึดเอาร่างกายเป็นตนสิได้ จริงๆเลยมันบ่เป็นตนของตนแท้ร่างกายนี่ มันเป็นก้อนธาตุต่างหากแยกออกมานี่ คันสิให้ซื้อตาม ธรรมจริงๆนั่นเป็นของพ่อของแม่เป็นร่างกาย ธาตุน้ำเป็นสมบัติของแม่ ธาตุดินเป็นสมบัติของพ่อนั่นมันบ่เป็นของพวกลูกหลานนี่นี่ เป็นดีถ่ายทอดกันมาโดยลำดับนั่นแหละนะ สุดท้ายปลายทางจริงๆพระพุทธเจ้าเพิ่นมาสอนอยากให้พวกเขาพากันอยู่ด้วยกันเกิดแต่นี่มันเกิดมายาวนานแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้วชาติภพที่เกิดมาแต่ละครั้งละครั้งก็ไม่ได้เอาสมบัติอันเก่านี่ได้ดิ อยู่ในร่างกายก็มีดินมีน้ำมีไฟมีเท่านี้เบิดโลกกันนี่เดียว นอกนั้นมันสมมุติเรียกซื่อๆหรอก สมมุติว่าต้นไม้อยู่ในต้นไม้ก็สมมุติแต่ละอย่างละอย่างเหมือนมวนบ่เบิดเด้อ ทั้งเกล็ดทั้งกาบเม็ดน้อยเม็ดใหญ่กิ่งน้อยกิ่งใหญ่งาว่านี่น่ะนี่เห็นบ่ การสิสมมุติบ่ทั้งต้นไม้ต้นเดียวมันเบิดโลกมันมีแต่สมมุติมันเกิดขึ้นมาในโลกนั่น บาดนี้สรุปแล้ว มันพากันหลงอีหยังเนี่ยมันหลงตนมันบ่เห็นตนเมื่อบ่เห็นตนก็มาดีเอาร่างกายไปตนถามเขาบางทีแหละ ถามแขนมึงแขนมึงเป็นแขนไผ เมื่อไรมันปวดมันเจ็บ ถามมึงดูแขนมึงปวดบ่ขามึงปวดบ่นี่ นี่แหละความจริงมันสิตอบว่าจังไดถ้าบ่ตอบก็ไล่เข้าไป ให้ฮู้ว่ามันเจ็บมันปวด มันปวดอยู่ไสมันปวดอยู่ที่ใจ กำหนดเข้าไปหาใจตัวปวดกำหนดมันตัวเก็บตัวปวดมันมีตัวมีตัวบ่หรือมันบ่มีจังซี่ล่ะ การภาวนาบ่มีบริกรรมพุทโธรักจังรักจังบ่แม่นเด้โทษม้างกายนี่ให้มันแตก ม้างกายให้มันแตกให้มันหายสงสัยร่างกายบ่แม่นตนตนของตนคือดวงรู้คือตัวผู้รู้แต่ในปัจจุบันนี้มันยังบ่ทันเป็นดวงรู้อันสมบูรณ์ มันยังเป็นดวงหลงอยู่เนี่ย มันหลงเจ้าของมันก็เลยมาดึงเอาร่างกายเป็นตัวแสดง เมื่อก็ไปถึงความจริงแล้วมันบ่มีหยังดอก มันบ่มีสัตว์บ่มีบุคคลนี่สิตัวไม่ใช่สัตว์นี่สิโวไม่ใช่ชีวิตศูนย์โวมันเป็นของว่างเปล่าเนี่ย มันก็สิเหลือแต่ดวงรู้คือตัวผู้รู้คือดวงจิตดวงใจนั่น ก็สิย้อนมากลับมาเกิดอีกก็มาอ่อนเก่านี่ได้ยิน เอาก้อนเก่านี่เก็บคือเอาปวดคือเก่านี่การเก็บการปวดนี่มันเกี่ยวกับกรรมต่างหากเรื่องมันเนี่ย กรรมมาจากไสกรรมมันก็มาจากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดนิกรรมดื่มสุราเมรัยโกหกบกคนสัตว์อื่นนี่ให้เป็นทุกข์ร้อนนี่ถ้าบ่มีกรรมด้วยมันบ่ปวดบ่เก็บเลย เนี่ย เสี่ยวยังว่าเสวยมันบ่มีแนวเสวยเพราะมันบ่มีกรรม พวกที่เพิ่นปฏิบัติมาเพิ่นมีแต่กรรมดีบ่มีหยังอย่างประภากูร้าย เกิดขึ้นมาอายุ80ปี ยาเม็ดนึงก็บ่ได้สันเจ็บไข้ได้ป่วยบ่มีปวดหัวตลอดบ่มีเห็นนั่นบ่ เพิ่นบ่ได้สร้างกรรมไว้ อายุ80ปีบ่เคยกินยาออกบวชอีกก็ได้80พรรษาพุ่น ช่วงบวชก็บังคับว่าสมอซีกนึงก็บ่ได้สันนโมบ่มีหยังปัญหาในละไกนั่น สุดท้ายเพิ่นก็จึง พ้นจากทุกข์ไปพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปได้ พวกเขานี่ก็เกิดขึ้นมาแล้วพากันมาสร้างโลกมัน สร้างโลกสร้างอะไรได้ยังมาสร้างโลกขึ้นมา ผลได้รับมากันได้ก้อนทุกข์ก้อนเจ็บปวดว่าเมื่อรับผิดชอบ ผู้มี10ก้อนรัก เลี้ยงดูปูเสือมันตั้ง10ก้อนเป็นทุกข์เป็นร้อนเวลาเก็บไข่ได้ป่วยก็ย่านแต่มันตรงมันตายจริงๆแล้วมันก็ล้มก็ตายคือเขา ผู้อายุสั้นตายเร็วพันนี่ กันนี่กรรมมาแต่อดีตผมมันจะเกิดแต่ศาสตร์คนก่อนไปเฮ็ดหยังแน่ไปฆ่าสัตว์จักตัวไปฆ่าคนจักคนไปทำลายหยังแน่จากอดีตชาติ นั่น เดี๋ยวผู้คน ไว้สร้างกรรมไว้จะมาเพิ่นอายุยืนเนี่ย160ปีพระภาคผู้ละ นั่น เจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนๆแนวนี้มีแต่ใส่กรรมทั้งนั้นแหละ ให้ซ้ำความเข้าใจด้วยกรรม ปวดแข้งปวดขาหมู่นี่ ขั้นนี้ที่เหยียดนิดๆหน่อยๆแม่นเบิด อันสำคัญนี่นี่ไรกับพวกขานู่นเหลียว กุ้งกระตานึงเลยใส่เข้าเบิดสุตัวเด้อ กรรม ปลาซิวหาบนึงก็เลยใส่เขาเบิด พวกนี้ใส่ไม่ใส่เลยเอาอัน อาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอาการใส่ปวดแข้งปวดขาแม่นเบิดขั้นนี้นี่แม่นเบิด ปวดหัวตัวร้อน อย่างอาจารย์ไม่เพื่อจะไปเสวยกรรม ใหญ่สองตัวหมูตัวหนึ่งกับกล้วยตัวหนึ่ง ห้วย นั่งต่อสู้ ภาวนา ปวดหัวนี่จนปรากฏว่าหัวระเบิดแตกต่ำหูเล่มันธรรมดาเด้ แต่พอหัวจริงมันไม่ได้แตกหรอกมันปรากฏอยู่ในจิตใจต่างหาก เมื่อปรากฏว่า หัวระเบิดแตกต่ำจนหายเบิด หลังจากหัวแตกแล้วหัวระเบิดแล้วนั่งภาวนา ต่อ3 มื้อ 3 คืนเสวยพวกสุบกินยังบ่อยากยังมันอิ่มถ้ำนะ มือ ได้3 มื้อเลยยาย แม่ป้าไปกวน ญาติหลานตายเอาอาหารไป บ่ไปกวนให้เพิ่นแสนเพิ่นก็แสนให้3 คำในซอยในมือนี่ว่าซั่นก็บอกยายครับพอยายครับไปนั่งต่ออีก4 มื้อ 4 คืนรวมเรียบ7 มื้อ 7 คืน นึกว่าได้ตายเนี่ยนั่งภาวนาเนี่ย นั่งอยู่7 มื้อ 7 คืนบ่ได้กินหยังเนี่ย นั่นแหละอำนาจของศีลนั่นอำนาจของธรรม บ่กินมันก็อิ่มเลย พวกเฮาเวลาปฏิบัติก็อย่าไปกลัวตายมันบ่ได้ตายหรอกคิดใส่ตายบ่เป็น มีแต่ร่างกายมันแตกร่างกายแตกมันไปสมมุติว่ามันตาย มันสมมุติบ่สมมุติเขาก็แตกโดยธรรมชาติของเขาล่ะไปเอาละบัดนี้
สาธุ
เนี่ยรักษาข้อวัตรอย่าเป็นขาดได้นั่งสมาธิภาวนา กำหนด ลองนั่งให้มันตายลองมึงเด้อ คำสิว่าตาย มันก็ อันเดียวกันแหละกับจิตมันปล่อยว่างเวทนามันผ่านไปได้ให้มันปวดได้หลายโดด มือใดมันปวดหลายมือนั้นมันสิสุขหลาย